Look like Jeff is busy lately. Yeah. I miss you all. Miss you all. Also, thanks for the Latam for the I'm gonna visit on July. Thank you so much. Hi. Hi from India. Hi. ครับผมก็ขอให้ทุกคนได้บัตรแบบที่ทุกคนตั้งใจไว้ นี่ แล้วเรามาเจอกันในคอนเสิร์ตแล้วก่อนหน้านั้นก็มีปล่อยเพลงต้นเดือนด้วยนะครับผม So I hope you all get the ticket that you want. คิดถึงครับทุกคน And ผมอายุเท่าไหร่แล้วครับ ผมอายุ18ครับ ใช่ เพิ่ง18ไปเมื่อเดือนมีนานี่เอง ใช่ Hi from Argentina. Hi. ขอโตอีกแป๊บนะพี่เจฟเดี๋ยวตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะกดที่ไหนครับบัตรกดที่ All Ticket ครับผมมันจะมีเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็จะมีแบบว่าที่เป็นแบบว่ากดในออนไลน์ได้ 10โมงเช้า 10 a.m. tomorrow Thailand time at All Ticket and ทุกบาททุกสตางค์ Please come to Europe. I hope so. I hope so. I hope I will be there someday. Spoil เพลง spoil ไม่ได้สิ spoil ก็รู้เลย Hello from Philippines. Hi from Thailand. From Indonesia. From Philippines. I miss you all. I miss you all. Just พรุ่งนี้ก็จริงๆ เรากดวันที่สองเลยครับ ไม่รู้ครับว่ามีหรือเปล่าแต่ว่ารอดูครับผมว่าเป็นไง <laughs> So คิดถึงทุกคนครับ ปล่อยกู้หน่อยครับ รอลุ้นต่อไป ใช่ Where are you from? I from Thailand. Right now at ลาดพร้าว วันเสาร์เพิ่มรอบได้ไหมคะเอารอดูครับผมรอดู ขอให้กดบัตรทัน ใช่ ไม่รู้เท่ากับมี <laughs> Thank you so much. Hello from Germany. สวัสดีครับ So I'm gonna be here in just 5 minutes and just want to say ขอให้ทุกคนโชคดีมากๆนะครับผมคาถากดบัตรก็แล้วแต่นะฮะพรุ่งนี้กดบัตรก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมจะนอนหลับไหมในคืนนี้ก็อยากให้ทุกคนไม่รู้คนกดหรือคนไปคอนเสิร์ตตื่นเต้นกว่ากันนะฮะมีบัตรนั่งบนเวทีไหม มีแต่บัตรนั่งในใจผม เฮ้ ไม่ทันขอ คืนนี้นอนหลับไหมนะ แต่ว่าขอให้ทุกคนได้ไปแบบที่ทุกคนตั้งใจไว้แล้วกันนะครับผม ไม่ต่างกัน ใช่ จริงๆ Come to แน่กดบัตรโซนไหน Come to โซนไหนก็ได้ โซนไหนก็เจอกันได้ในคอนเสิร์ตครับผม มีโชว์ลอยตัวไหมครับผม ไม่ต้องไม่รู้ครับผม ผมลองรอดูลองดู เขานอนไม่หลับแต่ทุกคนจะเป็นนกฮูกใช่ไหม I need tour in Argentina. I hope so. ซื้อเลยบัตร <coughs> ประกาศวันที่ ขอให้ได้ไปขอให้ได้ไปวันที่2เนี่ยทุกคนก็พร้อมไปวันที่2กัน แต่ยังไม่มีนะเฮ้ย ยังมีแค่วันเดียวนะ ตอนนี้ไม่มีแค่วันเดียวนะ สวัสดีครับน้องเก่ง เซมาฮาคิตามีกายกรรมแล้วไปฝึกฉีกขาก่อน Are you coming to US? I hope so. Hi from China. 你好ศรีลังกาหายป่วยแล้วครับ หายป่วยแล้ว กินยาครบแล้ว ตอนนี้โอเคแล้ว ครับ ก็ใช่แขกรับเชิญประมาณ5,000กว่าคนนะครับผม ก็คือครึ่งหนึ่งของคนที่มาดูก็คือแขกรับเชิญนะ ก็เตรียมตัวขึ้นเวทีได้เลย ดีครับพี่เจผมแฟนบอยสวัสดีครับ จะกดทันไหมครับผมก็ ขอให้ได้ขอให้โดน How are you? Good, good. I'm good, I'm good. Will you be able to visit Philippines again? I think this year, I guess. I guess. Come to India? Yeah, I got some fans in India. I know, like I saw some fan base and everything, and thank you so much for always support for me. หนูวอร์มคอรอเป็นแขกรับเชิญแล้วนี่ เดี๋ยวผมลงแล้วก็ทุกคนขึ้นแทนแล้วกันพักผ่อนเยอะๆครับผม โอเค อีก2 นาทีผมจะไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนได้บัตรตามที่ทุกคนหวังไว้ Do you have a movie? I have Paradise of Thorns in Netflix, so if you check it out, you're gonna be there. So the series is gonna be happy ending, and also the wait and see. Can you come in to China? Hope so. อันนั้นคุณธนนท์จริง ๆ หรือคุณธนนท์ตัวปลอมเนี่ย เสียงพร้อมแล้ว ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้หายเครียดเลย spoil เพลงใหม่ครับ เพลงใหม่เป็นเพลงที่เร็วนะ ก็ค่อนข้างเร็วอยู่ ที่แบบช่วงทำอ่ะ ช่วงเวลาทำมาเร็วอยู่ <laughs> อัดแบบวันเดียวอย่างเงี้ย ครับผมอัดประมาณ2-3 วันเออ Can you speak Bali บาลีนะโมตัสสะภะคะวะโต อะไรวะ ไอ้นอนเราไม่มีคลังศัพท์แบบนายวะผิวของคุณขาวมาก Ride or Die was amazing กูอ่านอะไรทุกอันมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยว วูจู ตัวจริงแล้วล่ะ ใช่ ก็จะมีพี่เจฟโรยตัวจากเพดานมาที่คนดูไหมครับเข้าใจแล้ว หายป่วยได้แล้ว คุณนะหายป่วยได้แล้ว ผมอะหายป่วยแล้ว ผมกินยาครบแล้ว เหลือแค่น้ำมูกเท่านั้น คนนี้เป็นเกสไหมมาแล้วคุณนนท์นนท์เหรอผมไม่ชวนเขาไปหรอกต้องรอดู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 คอนใหญ่คุณเจฟนะครับผมว่าจะมีใครบ้างนะครับผม มีถอดเสื้อกี่รอบครับ เฮ้ย ไม่เกี่ยวครับผมไม่มีฮะ ผมเป็นคอนที่แบบทุกคนดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผม จะมีการแสดงละครอะไรให้ติดตามมันก็รอดูครับผมปีนี้คือจริงๆก็พูดอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าก็น่าจะมีให้ติดตามกันคิวไม่มีแล้ว sorry บางพีบางนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิวเดียวที่คุณนนทนนท์มีคือไปล่า monster ใน Monster Hunter Wilds ภาคใหม่ที่เพิ่งออกมานะฮะ ส่วนผมเล่นในนี้อยู่ ผมเล่นอะไรอยู่วะ Assassin's Creed Odyssey Hey, can you Chef in Brazil? I'm coming, I'm coming. ครั้งนี้มีเพลงกุยช่ายไหมคะก็จะเป็นแบบว่า merchandise รูปกุยช่าย mock up ขึ้นมานะจะมีการ cast เกมร่วมกันบ้างไหมครับกับคุณนนทนนท์เหรอ เฮ้ย ผมต้องฝึกอีกคุณนนท์เขาเล่นล่วงหน้าผมไปเยอะแล้ว I think so too. VIP ซันไปไหนส่งมา รอชื่อเบยโอเคครับทุกคนผมต้องไปแล้วแต่ว่าขอให้ทุกคนได้บัตรที่ต้องการแล้วก็ขอให้มาเจอกันในคอนเสิร์ต Red Giant Concert นะครับผมก็เจอกันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะครับผมที่ All Ticket ในออนไลน์แล้วก็เป็นออฟไลน์ด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้บัตรตามที่ทุกคนหวัง I hope you all get a ticket that you want. So 10 a.m. tomorrow at All Ticket.